เอาเลยครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะผมตอนนี้อยู่กับช่อง Shockwave นะครับผมและผมเวฟวันนี้เราจะไปตีเจ้าทะเลกันนะครับผมคือพอดีมันเกิดพอดีไงกำลังเมื่อกี้กำลังตีกับคนในเซิร์ฟพอดีอะแล้วคือเจ้าทะเลมันเกิดพอดีเนาะผมเลยแบบไม่มีคลิปลง <laughs> ก็ตีเจ้าทะเลเลยกันนะครับเลยกันนะก็เดี๋ยวผมขอ warp ไปตอนถึงก่อนเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับเฮ้ยเสียงเกมเสียงมันดังไปไหมเสียงเจ้าทะเลอะเดี๋ยวขอลดก่อนนะครับผมโอ้โหนี่ก็หนึ่งแล้วนะมันดังอยู่นะเฮ้ยไม่ดังเท่าไหร่หรอกเนาะไม่น่าจะดังเท่าไหร่เนาะก็เฮ้ยเจ้าทะเลสีนี้ไม่เคยเห็นว่ะเท่อยู่เท่อยู่สีส้ม <laughs> โอเคครับผมสำหรับเจ้าทะเลในคลิปนี้ก็คลิปที่แล้วก็อธิบายวิธีการตีเจ้าทะเลไปแล้วนะครับผมคือถ้ายังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะฮะคือมันก็ไม่ได้ตียากอะไรหรอกแค่เจ้าทะเลมันแบบแรงเฉยๆในคลิปนี้ผมก็เป็นการมาตีเจ้าทะเลเพื่อเปิดกล่องนะครับผมว่าจะได้กล่องอะไรนะเอ้ยว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมแต่คือถึงได้ผล legend มาผมก็ไม่น่าจะเปลี่ยนเนาะ เอาไปแจกคนในเซิร์ฟเอ้ยพูดเหมือนจะได้อ่ะโอ้โห <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว ขอ speed คลิปกันเลยนะครับผม เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไหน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  กล่องอะไร โอ้โหกล่องเหมือนคลิปที่แล้วเลย <laughs> ของดีเปล่า เฮ้ย โอ้น้ำแข็งว่ะ โอ้ <laughs> เฮ้ยน่าจะแบบ regen ออกมาอีกสักรอบหนึ่งอะเนาะ ไม่ออกเลยโอ้มันคงเหมือนง่ายอะเหมือนง่ายมากอะ <laughs> มีใครเอาเปล่านี่โยนเอ้ามันหายไปเลยเหรอ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ดูจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ไปแล้ว